น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ เพราะเป็น
เสียงธรรมจากพุทธบวร คอลัมน์ นิทานธรรมนำชีวิต ตอน ทาสความรัก ความรักเป็นเรื่องที่ดีงาม เป็นเรื่องที่สวยงาม โดยเฉพาะความรักของแม่ที่มีต่อลูก เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่จริงใจ จะหาความรักจากหญิงอื่น เช่นกับความรักของแม่ไม่ได้อีกแล้วบนโลกนี้ คำว่าแม่ คำนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก ทุกคนต่างก็มีแม่ บางคนก็ทำให้แม่ดีใจ สุขใจ บางคนก็ทำให้แม่เศร้าโศกเสียใจ แม่นั้นนักปราชญ์ท่านกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นวิสุทธิเทพ เป็นพระพรหมของลูกๆ เพราะแม่มีความรัก มีความจริงใจ มีความบริสุทธิ์ใจต่อลูก ไม่ว่าลูกจะดีจะเลวเพียงใด แม่ก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ ผู้หญิงในโลกนี้ที่จะมารักเราอย่างจริงใจ บริสุทธิ์ใจ นอกจากแม่ ไม่มีใครอื่นอีกเลย คนที่ทำให้แม่ต้องเสียน้ำตา ท่านว่าเป็นลูกเนรคุณ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เป็นแม่ก็ควรแยกแยะความรักให้ถูกต้อง ไม่ควรโอ๋ลูกจนเสียคน อะไรถูกอะไรผิดก็ต้องคอยบอกคอยสอน ลูกทำผิดต้องลงโทษ ไม่ใช่ว่ารักลูกเทิดทูนลูกจนใครๆก็แตะไม่ได้ ภาษิตไทยเราสอนไว้ว่า รักบัวให้ผูก รักลูกให้ตี ซึ่งความหมายพวกเราทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องอธิบาย คนที่รักลูกไม่เป็น รักลูกไม่ถูก และลูกที่เห็นเพื่อนดีกว่าแม่ มักจะพบความทุกข์ ความเดือดร้อน ดังเรื่องต่อไปนี้ ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ยายศรีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหลังน้อยกับบุญลืม ลูกชายเพียงสองคน ทั้งสองมีฐานะความเป็นอยู่ที่ลำบาก หาเช้ากินค่ำ ทำสวนก็ไม่ค่อยจะได้ผล ทั้งลูกชายก็เป็นคนที่ไม่เอาทาน ชอบเที่ยวสนุกสนานไปวันๆ ปล่อยให้แม่ที่ผมขาวโพลนต้องทำงานหนักอยู่คนเดียว แม่ ขอเงินไปเที่ยวที่จังหวัดหน่อย ลูกชายกล่าวกับแม่ในวันหนึ่ง แม่จะเอาเงินที่ไหนมาให้ลูก ลำพังจะซื้อกับข้าวก็ยังหายากแล้ว อย่าไปเลยนะลูก ผู้เป็นแม่กล่าวกับลูกชายด้วยน้ำเสียงมนๆไม่ได้หรอกแม่ นัดเพื่อนไว้แล้วไม่ไปไม่ได้เอามาเถอะแม่มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ลูกชายกล่าวยังไม่สนใจแม่เพราะเห็นว่าเพื่อนดีกว่า ผู้เป็นแม่ก็ยอมควักกระเป๋าพร้อมกับความรัก เมื่อได้เงินแล้วเขาก็รีบไปหาเพื่อนทันทีจากนั้นก็พากันเที่ยวและดื่มกันอย่างสุขสำราญเป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา เมื่อเมาแล้วมักจะลืมคุมสติตัวเองไม่อยู่เห็นคนอื่นเป็นศัตรูฉะนั้นกลุ่มของบุญลืมจึงได้ทะเลาะวิวาทกันกับกลุ่มอื่นและบุญลืมได้ทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ความตายเขาจึงถูกจับเข้าคุก โอ้ลูกแม่ ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ยายศรีเมื่อได้ทราบข่าวก็ร้องไห้เสียใจอย่างเวทนา เป็นธรรมดาของผู้เป็นแม่ แม้ลูกของตนจะเลวอย่างไร แม่ก็ยังรักและให้อภัยได้เสมอ ยายศรีจึงหอบสังขารอันโรยราไปเยี่ยมลูกชายที่เรือนจำ วันแล้ววันเล่าที่ยายศรีหอบสังขารของตนเองและหิ้วเอาผลไม้จากสวนของตนเองไปเยี่ยมลูกชายในคุก จากวันเป็นเดือนและหลายเดือนยายศรีก็ยังคงไปเยี่ยมลูกอยู่เสมอเพราะความรักของผู้เป็นแม่นั้นหาประมาณไม่ได้ อยากจะเห็นลูกอยู่ทุกวันทุกคืน อยู่มาวันหนึ่ง ยายศรีหอบหิ้วผลไม้ต่างๆหวังจะไปเยี่ยมลูกชายเหมือนเช่นเคย ยายวันนี้วันหยุดเขาเยี่ยมไม่ได้พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ เจ้าหน้าที่บอกกับยายศรี ยายศรีเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกคิดถึงลูกมากยิ่งขึ้นเพราะแก อยากจะเยี่ยมลูกเหลือเกินเมื่อเจ้าหน้าที่บอกเช่นนั้นแกจึงเดินหิ้วของพลุงพลังลูบๆคลำๆกำแพงคุกไปอย่างเหม่อลอย โยมยายโยมมาเดินลูบๆคลำๆทำไมหรือ สามเณรรูปหนึ่งเห็นยายศรี เดินลูบๆคลำๆกำแพงอย่างเหม่อลอย พ่อเณรเอ้ย ยายมาเยี่ยมลูกชาย แต่วันนี้เขาเยี่ยมไม่ได้เพราะเป็นวันหยุดยายอยากเห็นหน้าลูกเหลือเกินจึงลูบๆคลำๆกำแพงเผื่อว่ามันจะมีรูมีช่องให้ได้มองบ้างยายศรีตอบอย่างเศร้าๆโยมยายกำแพงคุกเขาสร้างไว้ขังคนชั่วเพื่อไม่ให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นการที่โยมยายมาลูบๆคลำๆกำแพงอยู่อย่างนี้มันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอก โยมยายควรจะทำลายกำแพงคือความมืดในใจของตนเองแล้วสร้างความสว่างให้เกิดขึ้นในใจโดยการเข้าวัดบำเพ็ญบุญรักษาศีลดีกว่าจะมานั่งเป็นทาสของความรักอยู่อย่างนี้นะโยมยาย สามเณรน้อยกล่าวแล้วเดินจากไป ท่านผู้ฟังคะ นี่แหละค่ะคือความรักของผู้เป็นแม่ ลูกจะชั่วอย่างไร แม่ก็ให้อภัยได้เสมอ เรื่องที่เล่ามา เราสามารถทราบถึงความรู้สึกหรือจิตใจของผู้เป็นแม่ได้เป็นอย่างดียิ่ง เมื่อใดที่ลูกมีความสุข แม่ก็พลอยสุขไปด้วย แต่ถ้าเมื่อใดที่ลูกได้รับทุกข์ แม่จะเป็นทุกข์ยิ่งกว่าค่ะ แต่ผู้เป็นแม่ก็ต้องรักลูกให้ถูกทาง คือรักลูกให้เป็น อย่าปล่อยตามใจจนเหลิง อย่าเร่งครัดจนหงอ อย่าโอลูกจนทำอะไรไม่เป็น ตัดสินใจเองไม่ได้ กล่าวง่ายๆก็คือ อย่าตามใจเกินควร อย่าห้ามเกินเหตุ ต้องเอาแต่พอดีพอดีนะคะ และผู้เป็นลูก ก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองจนขาดเหตุผล อย่าคิดว่าตนเองเก่งแล้ว อย่าคิดว่าพ่อแม่เป็นคนหัวโบราณ เพราะพ่อแม่ท่านผ่านวัยอย่างเรามาก่อน ท่านก็ต้องรู้ก่อนเรา ที่ท่านกล่าวเตือนแนะนำก็เพราะท่านปรารถนาดีต่อเรา อยากเห็นเราผู้เป็นลูกมีความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หยุดการกระทำที่เป็นเหตุให้พ่อแม่เสียใจ เสียน้ำตาตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะไม่มีโอกาส หยุด พระคุณแม่เลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณแม่ล้ำฟ้าสุธาทาน ใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี รวบรวมข้อมูลจากเสียงธรรมพุทธบวร หนังสือนิทานธรรมนำชีวิต อ่านโดยมาลินี เสียงธรรมจากพุทธบวร
น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะอโนดาตยังไม่สะอาดเท่าน้ำใจแม่ เพราะเป็นน้ำกลั่นจากรักแท้ จากยอดดวงใจแม่ ที่มอบให้แด่ลูกยา น้ำทะเล ยังมีขึ้นมีลง น้ำใจแม่มั่นคง ซื่อตรงอยู่ทุกเวลา น้ำฝน ยังตกในบางคราแต่น้ำใจมารดา มีให้ตลอดไป